สนับสนุนโดย True ห้าจี ชีวิตอัจฉริยะที่เหนือกว่าเร็วแรงกว่า ไม่ว่าที่ไหนยังไงก็มีเพื่อน วันเพื่อนมีได้ทุกวัน หนึ่งร้อยแปด ปี ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม Powering the future Empowering the people.
แล้วประทับใจกันกับน้องธัญญาตอนไหน
โอ้โหเข้าเรื่องเลยอีกนะ
อ่ะเออ
ตรงๆเลยค่ะ
มันประทับใจเพราะว่าเจอเหตุการณ์ที่ว่าเข้าเข้าเล่นแสดงคู่กัน
อืม
นะครับแล้ว ก่อนหน้านี้ประมาณหลายเดือนมาแล้วนะผมไม่เคยมองเขาเลยน้องอ้วนด้วยแต่ว่าผมมันอยู่ที่ทรงผมเขาด้วยแหละมั้งเขาจะแบบรวบๆนะครับแล้วก็อ้วนๆผมก็จะเรียกเขาว่าเฮ้ยไอโดเรมอนมาอีกแล้วอะไรเงี้ย
อืม โอ้โห
โอ้เจ็บมาก
เออพูดพูดเองคิดในใจแต่ว่าไม่ได้พูดให้เขาฟังหรอก
แล้วเขาเคยรู้ไหมว่าเรียกเขาแบบนั้น
มาเรียกในช่วงที่แบบคบกันแล้ว
เออ เออ
ผมออฟจะเมมชื่อเขาไว้เลยว่าหนูโดเรมอน
โอ้ย
คือมันเป็นเด็กอ้วนกระโปโลอะไรอย่างเงี้ยแต่มีอยู่ซีนหนึ่งนะครับที่เอ่อมันเป็นซีนที่ว่า เราต้องแอบดูเขาเอ่อซ้อมร้องเพลงอยู่ในห้องน้ำแล้วเราก็ล่วงลงมาแล้วเขาตกใจออกมาปุ๊บให้เตะผ่าหมากเรา
เออ อืม เออ
ผู้กำกับสั่งไว้เลยว่าเตะหลอกๆนะลูก ปรากฏเอาเขาจริงๆใส่ถุงเท้าครับลื่น เตะเข้าเต็มเลยฮะ
<laughs>
ดังอักอัก ผมนี่สะดุ้งเลยจูบปุ๊บไอ้ช่วงนั้นแหละผมชอบเขาเลย
ฉันรู้แล้วว่าหลังเป็นผู้ชายคนไหนอะตกหลุมรักต้องเตะพามาก
แกเตะ
<laughs>
จะเตะทุกคนเลย
มันยังไงคือวินาทีนั้นมันเหมือนแบบเขาปิดสวิตช์เราหรอหรืออะไรยังไงเออ
ก็สั่งคัดใช่ไหมอุ้ยขอโทษครับพี่แล้วเหมือนกับไอ้ผมที่เขามัดอยู่แล้วเอาผ้าโพกไว้อะมันหลุดนะแล้วผมยาวสลวย อีกอย่างหนึ่งผมจุกแล้วผมลืมตาขึ้นมาดูปุ๊บโหสวยว่าน้องคนนี้
เฮ้ย
สวยขึ้นมาทันทีสเปคเลยรู้สึกว่ามันผิดผีอะเธอเธอโดนเธอโดนแตะต้องตัวฉันแล้วเธอต้องรับผิดชอบฉัน
นั่นคือสิ่งที่เราคิดแล้วเขาล่ะแล้วเขาล่ะเขาคิดกับเรายังไงตอน
ใช่ อ๋อ ตอนนั้นเขายังไม่รู้ตัวเลยต่อมาอีก
เออ
สามถึงสี่ เดือนจนนักข่าวรู้
อืม
นะครับก็เลยมาถามผมตอนออกอีเวนต์อยู่ผมก็เลยบอกเออมันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วขอประกาศตรงนี้เลยแล้วกันว่าชอบเขานะ
เออ เออนะนี่คบกันมานานเท่าไหร่ละจากวันนั้น
โอ้
เนี่ยสองปีกว่าแล้ว
สองปีกว่า
ครับ
ขอบอกเพราะเราอ่ะเคยไปคุยยกบ้านน้องธัญญา
อืม
ห้องนอนเขามีตุ๊กตุนตุ๊กตาบนเตียงถามใครให้อ่ะ
ยังไงคะ ตุ๊กตา
กระรอกน้อย
เขาบอกว่า
พี่ออเออ
โอ้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาทำเสียงอย่างนั้นด้วยเหรอ
แต่เขามีมีเขาเรียกกันอะไรนะลุงกับหนูอะไรอย่างนี้นี่คือ
เออ ใช
จะ
ใครเรียกคะ
่
ใช่คือตอนที่แบบเริ่มกิ๊กกิ๊กกักกักกันแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม เออ
ก็เหมือนกับเล่นเกมกันน่ะหนุ่งหนิงหนุ่งหนิงไงบอกว่าเอ้ยไม่ต้องเรียกพี่ได้ไหมเรียกเรียกลุงแล้วกันเพราะว่ามันอายุต่างกันเย้อะไง
โอ กี่ปีนะคะ
แล้วจะเรียกหนูสิบเอ็ดปี
อ
เรียกถ้าเกิดใครเรียกผิดก็ต้องโดนปรับอะไรอย่างเงี้ย
ืม ปรับด้วยอะไรปรับด้วยอะไร
โอ้ยไม่น่าถาม ไม่น่าถามอ่ะ
ถ้าไม่ตอบอะพี่ต่อสายน้องธัญญาเลยนะพี่บอกเลยนะเออ
ยังไง
ถามน้องธัญญาดีกว่า
ขอมือถือมาน้องย่าพี่ทิพย์เองฮัลโหลคนสวยย่าพี่อะอยู่กับชายหนุ่มซึ่งพี่อะกำลังถามเขาว่าถ้าเวลาเรียกลุงกับหนูแล้วเรียกผิดชื่อ เขาจะต้องมีวิธีการทำโทษ
ถ้าเกิดใครเรียกพี่หรือว่าอะไรเงี้ย แล้วจะโดนทำโทษยังไง
จำไม่ได้จำไม่ได้
อ้าว อ่ะผมตอบให้ก็ได้วางสายไปวางสายไป
อ่ะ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 
ถ้าเกิดต้องเรียกลุงใช่ไหมแต่หลุดคำว่าพี่มาเงี้ยหนูจะโดนหอมนะ <laughs>
เออแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเดี๋ยวก่อนอันนั้นคือ
จิกหมอนกันทั้งบ้านหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เขาหลุดเนี่ยเราหอมเขาแล้วถ้าเวลาเราหลุดอ่ะคืออะไร
ก็ก็ผัดกันไม่เป็นไร
มันดูแล้วมันเหมือนมันมันยังไงอ่ะ
ผิดตลอดเวลา
เออ เออ มันดูเหมือนกับว่าไม่ว่าจะผิดหรือจะถูกนี่ออฟได้หมดเลยนะเนี่ย
เราเป็นคนโรแมนติกไหมคะ
จริงๆอ่ะไม่นะครับไม่ได้โรแมนติกเพราะว่าถ้าเกิดว่า เราอยู่บ้านเราก็จะชิลๆนี้
ใครโรแมนติกกว่ากันสองคน
น่าจะน้องมั้งน้องจะขี้อ้อนจะโรแมนติกแต่ผมอ่ะมันจะแบบลึกๆนานๆที
อื ม โอ้โห
นะฮะ นานๆทีเอาแล้วเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์คนชอบแกล้งคนอยู่แล้ว
เออเซอร์ไพรส์เช่น
ก็อย่างตอนที่ทำคลิปอย่างเงี้ยผมก็ทำหลักฐานไปด้วยอย่างเงี้ยแบบเช่นแบบซื้อมือถือให้ในวันเกิด
อืม
คือหลายๆอย่างที่เขาบอกว่าอยากได้แต่ว่าเขาก็ลืมๆไปพูดไว้เฉยว่าอยากได้จังเลยอะตอนนี้มือถือมันจะพังแล้ว
อ่า
ผมก็จำมานะก็ไม่ต่างกับไอ้ไรเดอร์ที่ไปทำนี่แหละน้องก็บอกอุ้ยลุงอยากจะอยากจะเต้น
เออ
TikTok กับ
เออ
นี่จังเลยลุงไปสมัครเร็ว ผมก็จำมาปีครึ่งอะ
โอ้นี่อย่างนี้เขาเรียกโรแมนติกแล้วนะน้องออฟเออนี่โรแมนติกไม่ใช่ถามผมสิแฟนเรา
นี่โรแมนจริงๆ พูดไม่ได้เพราะว่าหนูเป็นคนไม่โรแมนติกแต่แฟนหนูโรแมนติกค่ะ
เออเนี่ยสายอย่างนี้โรแมนติกแล้วเป็นสายเปย์ด้วย
อืม
เห็นบอกว่าเปย์หนักมากยังไงคะ
ก็ ส่วนใหญ่ที่จะให้เขาอะนะเป็นของเป็นของซะมากกว่าไงไม่ไม่ให้เอ่อให้เช่นแบบยางรถยนต์อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ฮะ
อ้าวมันเป็นเรื่องที่จำเป็นไง
อู้แต่ยางรถยนต์ก็แพงอยู่นะพี่
โอ้
แต่ว่าถ้าเกิดผู้ชายซื้อยางรถยนต์ให้ฉันฉันงงเลยนะ
แล้วผู้หญิงเขาจะไม่เคยรู้
ใช่น้องเขาก็งง
งงนะ
น้องว่าตาปิบๆไม่เห็นรู้สึกดีอะไรเลยนะผู้หญิงนี่มันเป็นยังไงซื้อยางตั้งแพงให้ไม่รู้สึกอะไรซื้อดอกไม้ให้ช่อเดียวปลื้มเหลือเกิน
แต่ไม่แต่นึกภาพน้องอะไปยืนถ่ายคู่กับยางบอกว่าพี่ออฟซื้อให้ค่ะมันก็อะไรอยู่นะแปลก
ผู้หญิงอะ
อืม แต่ผมสังเกตดูแล้วไม่หรอกก่อนที่จะซื้อยางให้เนี่ยน้องเขาขับรถสไลด์ถนนนะฮะไปชน
ๆอืม
อืมนี่ไงเขาใส่ใจไง
ข้างทางมาแล้วด้วย แล้วผมรู้สึกทนไม่ได้เลยแล้วไปส่องดูโอ้โห
เขาใส่ใจ
ร้านหมดแล้ว
เนี่ยผมส่องอย่างนี้เลยโอ้โห
เอ้ย
อย่าไม่
โอ้โห
ไม่จินตนาการ
ตอนหลังอ่ะน้องผอมลงสวยขึ้นเซ็กซี่ขึ้นอ่ะห่วงไหมเนี่ย
เขาบอกว่าจะแต่งให้หนักขึ้นจนกว่าลุงจะห่วงนี่แหละ
โอ้
อ๋อแต่ว่าที่ผ่านมาน้องไม่ห่วงเหรอ
ย
เพราะผมจนน้องเขารู้สึกว่าเฮ้ยแล้วไม่หึงไม่อะไรบ้างเลยเหรอก็เลยบอกว่าเนี่ยสั่งชุดมาใหม่แล้วอันนี้เนี่ยแหวกกว่าเดิม
ลุง อื ม